สวัสดีค่ะกะทิเดลี่ค่ะ ทุกคนวันนี้ในเพจเว่ยปัวเกือบแตกนะคะเพราะว่าซีรีส์สุดร้อนแรงอย่างเรื่องปรปักษ์จำนง on air แล้วนะคะ มาค่ะกะทิเอารีแอคจากแฟนๆมาให้ดูกัน เริ่มเลย มีแฟนๆบอกว่าเออเฮ้อในที่สุดก็ on air แล้วค่ะ ซีรีส์ที่แฟนๆรอคอยกันมาเป็นปี เพิ่งฉายวันนี้วันแรกก็แรงทะลุ 25,000 ความนิยมบน TencentVideo ไปแล้ว ฮอตแรงมากแม่ เปิดตัวก็เป็นที่สุดของปี 2025 ไปเลย แล้วยังมีอีกนะ หลิวอีหนิง นายจะหน้านิ่งให้ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม บทเหวยอี่คือ cool ขั้นสุด เย็นชา มีดาบอยู่ด้านหลัง แต่พอมาอยู่กับนางเอกเท่านั้นแหละ แววตาก็ละลายแบบไม่รู้ตัว ใจบางกันหมดแล้วค่ะ มีคนบอกว่า มีคนบนจะหาพระเอกที่หล่อกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ แต่แอดอยากตอบว่าไม่ต้องจ้า หลิวอีหนิงแค่ใส่เกราะถือดาบแล้วหันหน้าคมๆออกมา คือหล่อปราบศัตรูสุดๆ ยิ่งฟันฉับฉากเชือดนางเอกนะ โอ้ยหวีดกันทั้งไทม์ไลน์เลยค่ะ ส่วนฝั่งของน้องซ่งจู่เอ๋อนะคะ นางเอกสายคุณหนูหน้าหวาน แต่เก็บอารมณ์ได้คมมาก ใส่ชุดโบราณแล้วคือองค์หญิงหรูหราร้อยล้าน สวยชนิดที่คนดูยอมสยบ ฉากในวังที่พระเอกจ้องตานางเอกแล้วพูดว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าห่วงใยเจ้าเพียงใด โอ้ยฟินค่ะ เจ็บที่ใจแต่รักก็ยังจะรักน้ำตาจะไหล ไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียวนะ การแสดงของซ่งจู่เอ๋อคือทำให้คนดูอินถึงขั้วหัวใจเลยแหละ หลายคนคอมเมนต์ว่านี่แหละเหตุผลที่เราหยุดดูซีรีส์เกาหลี แล้วหันมาชมซีรีส์จีนกัน ใครยังไม่ได้ดูบอกเลยว่าคุณห้ามพลาดที่สุดของซีรีส์ปีนี้ ปรปักษ์จำนง โปรดักชั่นอลังการ เพลงเพราะ นักแสดงฟาดทุกฉาก เคมีพระนาง แรงกว่าดาวหางเฉียดโลกอีกค่ะ รีบดูก่อนจะโดนสปอยเต็มไทม์ไลน์ไปหมดนะคะ ทุกวันค่ะ ทาง WeTV อย่าลืมทีมพระเอกหรือทีมนางเอกมาคอมเมนต์คุยกันนะคะ วันนี้เอามาให้ดูแค่นี้ บ๊ายบาย